เขี้ยวเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับ ตัวนี้ เป็น จานหลวงพ่อนกนะครับยุคต้นจริงๆนะฮะ สร้างในพศสองสี่สามศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดห้า อ่าเป็นยุคคาบเกี่ยวของหลวงพ่อปานนะครับตัวตัวนี้นะฮะจานเต็มตัวเลยนะ นี่นะ จานจานเต็มตัวนะฮะ ผมตามซื้อคืนมานะฮะประมาณแสนกว่าบาท นะพร้อมบัตรสมาคมนะฮะ ตัวเนี้ยผมจะบอกไว้ว่า เป็นหลวงพ่อนกยุคต้นปกติหลวงพ่อนกเนี่ย จะเป็นพวกเขี้ยวหมีใช่ไหมฮะแต่ชิ้นนี้ก็คือเป็นเขี้ยวเสือครับ อ่าไม่ค่อยได้พบเจอ เคยลงในหนังสือของคุณใหญ่สุรินทร์นะครับผ่านมือใหญ่เบอร์ใหญ่มาหลายคนผมก็ได้มาแล้วก็ขายให้ลูกค้า ไปแล้วฮะแล้วก็ขอตามซื้อคืนมา ตัวนี้นะเป็นตัวในตำนานนะมีเคยลงในหนังสือนะฮะ เป็นเขี้ยวเสือยุคต้นนะของหลวงพ่อนก นะ แกะจากเขี้ยวเสือนะ ผมมองว่า อาจจะถึงยุคพ่อปานเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหลวงพ่อนกกับพ่อปานเนี่ยท่าน ถือว่าเป็นศิษย์เอกหรือสหธรรมิกกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าพศสองสี่สามศูนย์เนี่ยมันคาบเกี่ยวกันมากแล้วมันปีลึกนะฮะแล้วชิ้นเนี่ยมันเขี้ยวมันเก่ามันลั่นมันดูง่ายมันยุคต้นจริงๆนะฮะผมก็นี่มันตลับทองนี่ก็หนักประมาณบาทหนึ่งนะฮะ เนี่ยตัวก็ พอดีนะตัวใหญ่เสือตัวใหญ่อยู่นะครับ นะ หายากนะครับผมถึง อยากได้ก็เลยตามซื้อคืนมานะฮะ หลวงพ่อนกจริงๆเนี่ยท่าน เก่งนะครับ แต่ของท่านเนี่ยถ้าเป็นเขี้ยวหมีเต็มเขี้ยวจาน ตุ๊กตาเนี่ยบางตัวก็เป็นแสนแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ย มันที่ผมตามซื้อคืนมาก็เพราะว่าหนึ่ง มันดูง่ายมันเก่า สองก็คือมันเป็นเขี้ยวเสือ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ค่อยมีใครได้จะมีกันนะแล้วอีกอย่างนึงเขี้ยวมันเก่าอายุมันลั่นแตกลั่นเนี่ยมันยิ่งดูง่ายนะครับมันไม่เหมือนพวกเขี้ยวใหม่ๆอะไรพวกนี้อันนี้พวกนี้ ใครๆก็มีกันนะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ดูง่าย นะ ออกบัตรสมาคมยังไงก็ยังไงก็ผ่านนะตัวมันมันมันแท้มันเรียกว่าแท้ตาเปล่า นะ สวยนะครับตัวนี้สวยมากๆนะ น่าใช้นะครับ เนี่ยใครอยากได้เปลี่ยนมือต่อก็บอกผมนะแต่ขอขอคนสู้ราคาหน่อยนะฮะ นะ